แล้วนะครับ ก็คือการกลับมากับ การเที่ยวแบบ เข้าแอปนะ แต่ได้ด้วยที่เราไม่ได้ไป ไขปริศนาธงมหาราชแต่เราจะ พาไปดู ว่าแถวๆแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกัน นี่เป็นปากคลอง ตลาดนะ ที่แรกที่เราจะพาไปดูก็คือ ที่ไหนอะวัดพระแก้วไหม เดี๋ยวเราจะขอเลือกประมาณถนนวัดพระแก้วแล้วกัน โอเคเดี๋ยวขอ ที่นี่คือ วัดอรุณราชวาน ไม่ใช่ นี่แหละพระลาน เราจะมาดูถนนแถวๆนี้ ดูกัน ศาลหลักเมือง ไม่ค่อยยุ่ง ก็ไปดูได้สิ ใครบอกไม่ค่อยยุ่ง ตำรวจ ทำไมทำแบบนี้ธงใส่ผ้าเปื้อ คงเป็นป้อมตำรวจ โอ้โห เลือกที่ลงดีด้วย ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาพอดีเลยเคารพธงชาติใช่ไหม มีลิขสิทธิ์ด้วย ลืมบอกเลยว่าเรา ไม่ได้ทำรายการนี้มา1 ปีแล้ว ไม่ใช่ลองไปดูใน YouTube เราน่าจะเข้าไปไม่ได้นะ โอ้โห กระทรวงกลาโหมเดี๋ยวเราซูมเลยให้ดู เฮ้ย ดูเหมือนแถบจะไม่ถูก นั่นปีไหน อ๋อ อันนี้มันปี60ตกใจหมด ไม่ค่อยยุ่ง น่าจะมีการก่อสร้าง วันนี้อยากไปไหนดีนะ วัดอาวุธวิก สิตาราม ห้ามเอาโรลิงมาแล้วนะเป็นรอเรือ โอเคดูสิละถนนสุโขทัยถนนราชวิถี เขตพญาไทไปอนุสาวรีย์กันไหม ไปกันเลย ดึง นี่น่าจะไม่มีวันปิด มันเปิดทำการทุก 24 ชั่วโมงนี่แหละ น่าจะซ่อมแซมกันอยู่ สงสัยรูปปั้นเสียหายมันสร้างตั้งแต่สมัยจอมพลแล้ว อ่านไง สยาม ทำไมเมื่อกี้ภาพ อ๋อภาพมันเป็นอย่างนี้ มีดอกไม้ด้วย ไป นี่ดีนะ ไปอันนี้ดีกว่าวัดพระรามเก้าวัดกาญจนา เดี๋ยวพิมพ์ก่อน นะครับขออนุญาตพิมพ์ก่อน สะกดไม่ถูก อันนี้สร้างสมัยกาญจนาเลยนะ โอ้โหสายบุญจริงๆจริงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา นี่ก่อนนะ เผื่อใครสงสัยนี่มันธงอะไรอันนี้เราจะ บอกนี่เป็นธง72พรรษาเราไม่มีเฮ้ยเหมือนธงชาติจะเป็นผ้าตรวจนะ เหมือนธงชาติจะเป็นผ้าตรวจเราก็มี ธงอยู่ทัด แต่เราสะสมไม่เยอะ มีแต่ปีปัจจุบันเลย ทำพิเศษสี ต่อไปไป ดูอุทยานอะไรสักหน่อยดีกว่า จัดไป2ที่เลย3ที่เลยดีกว่า โอเคจะไป โอเค ไปอุทยานเฉลิมพระเกียรติก่อนดีกว่า ถนนศรีอยุธยา โอ้โหภาพตอนมืดมาให้ดูด้วยว้าว แต่เสียดายไปเลยไม่ได้เลย โอ้โห คนเยอะจังเลย13 ตุลาโอ้ เขายังไม่หยุดกุมภา ยังไม่หยุดอีก จริงๆนะ เราแอบงงนิดหน่อยทำไมราชภัฏเขาไม่มี รูปปั้นร.9ทั้งที่ร.9ก็เป็น อันนี้ มหาราชอยู่ ครั้งที่แล้วเราพูดมั่วมากเลย โอ้โหไม่เกี่ยว งั้นเราไปดูที่อื่นกันดีกว่า งั้นไปวัดโพดีกว่า วัดสะเกต ประชาธิปไตย เนาะ ตรงนี้เราจะมาดูพาไปดูธงวาระพิเศษของรัชกาลที่ 9 แล้วก็จะปิด แล้วเขาเดินไปทางไหนทางไหนอ่ะ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ เราจะไป งั้นเอาอย่างนี้เราไปโผล่ตรงลานวัดเลย มันจะได้นี้ โอ้โห เสียง งั้นลงไปมั่วๆเลยดีกว่า อยากวัดโพ ตอนนี้นะครับ ขอปิดคลิปก่อนแล้วคลิปหน้าผมจะพาไปดู วัด อรุณนะหรือวัดแจ้งนั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องปังปังสตูดิโอด้วยนะ ครับ